กิจกรรมการซื้อขายแลกเปลี่ยนนั้นดำรงอยู่คู่กับสังคมมนุษย์มาอย่างช้านาน จากเดิมเป็นการแลกเปลี่ยนกันในชุมชน และพัฒนาไปในระดับที่สูงขึ้น ซึ่งสิ่งที่นำมาซื้อขายแลกเปลี่ยนนั้น ก็จะเป็นปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิต และเมื่อสังคมเกิดการขยายตัวมากขึ้น เกิดกิจกรรมการซื้อขายมากขึ้น ทำให้เกิดรูปแบบการค้าที่เรียกว่าตลาด สภาพการค้าตลาดสดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ ตลาดสดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์เป็นอีกหนึ่งตลาดที่มีประวัติความเป็นมามาอย่างยาวนาน ควบคู่มากับเมืองบุรีรัมย์ โดยในช่วงแรกเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2448 บริเวณที่ทำการค้าขายนั้นจะอยู่ใกล้กับศาลหลักเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งเป็นเพียงการค้าขายแลกเปลี่ยนกันแบบเรียบง่าย โดยมีชาวจีนซึ่งเป็นกลุ่มแรกที่เข้ามาทำการค้าขายในบริเวณนั้น นอกจากนี้ก็ยังมีชาวบ้านในท้องถิ่น และชาวบ้านในบริเวณใกล้เคียง ก็ได้นำสินค้าเข้ามาค้าขายด้วยเช่นกัน ส่วนสินค้าที่นำมาค้าขาย อาทิเช่น ผักสด เนื้อสัตว์ และของป่า ต่อมามีการค้าขายมากขึ้น ตลาดเกิดการขยายตัว จึงได้ย้ายมาอยู่ในบริเวณที่เป็นตลาดสดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ในปัจจุบัน ซึ่งในอดีตมีสภาพเป็นป่าหญ้าหนาทึบ มีคลองน้ำล้อมรอบทางด้านทิศเหนือและทิศตะวันตก โดยได้สร้างเป็นเพิงหมาแหงน และแผงค้าที่ทำจากไม้แบบไม่ถาวร ต่อมาในปีพ.ศ. 2505 เทศบาลเมืองบุรีรัมย์ได้ทำการปรับปรุงตลาดครั้งใหญ่ โดยตลาดสดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ไม่ปรากฏหลักฐานว่าจัดตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ.ใด แต่ปีพ.ศ. 2505 มีการก่อสร้างเป็นโครงอาคารไม้ มีการต่อเติมเป็นเพิงออกไปจากตัวอาคารทางด้านทิศตะวันตก ทิศตะวันออก และทิศใต้ เพื่อให้เพียงพอกับจำนวนผู้ประกอบการค้าในสมัยนั้น ต่อมาเมื่อปีพ.ศ.
2542 ตัวอาคารตลาดสดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ได้มีการเปลี่ยนโครงหลังคาให้มีความสูงโปร่งมากขึ้น มีการจัดทำท่อระบายน้ำตรงบริเวณทางเดิน และได้รื้อเพิงหลังคาที่ต่อเติมจากทางด้านทิศตะวันออก ทิศตะวันตก และทิศใต้ออกทั้งหมด แล้วก่อสร้างโครงหลังคาเป็นอาคารเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีการจัดทำแท่นเขียงหมู เขียงเนื้อ และแผงผักใหม่อีกด้วย
รักสามัคคีมีความสุขล้น คืนความสุข
พ่อค้าแม่ค้าในอดีตที่นำสินค้าเข้ามาขายในตลาดสดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ บางส่วนเป็นชาวบ้านในท้องถิ่น บางส่วนเป็นพ่อค้าชาวจีนที่เดินทางมากับรถไฟ ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2468 เป็นต้นมา มีชาวบ้านจากต่างถิ่นที่เข้ามาทำการค้าขายในตัวเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ โดยอาศัยการเดินทางทั้งจากรถไฟและรถโดยสาร เช่น รถสองแถวเป็นต้น สินค้าที่มีขายในตลาดสดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ในอดีตนั้นสินค้าส่วนมากคือผัก ของป่า และอาหารสดชนิดต่างๆ ส่วนช่วงเวลาทำการค้าขายของพ่อค้าแม่ค้า เมื่อถึงเวลาประมาณตี 3ถึงตี 4พ่อค้าแม่ค้าจะเริ่มทยอยกันเข้ามาเปิดร้าน เพื่อเตรียมตัวขายของ และการค้าขายก็จะดำเนินต่อไปเรื่อยๆ จนถึงเวลาประมาณ 1 ทุ่ม ซึ่งนับได้ว่าตลาดสดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ในอดีตนั้น มีการค้าขายกันอย่างคึกคัก และเป็นจุดศูนย์กลางการค้าขายที่สำคัญของเมืองบุรีรัมย์อีกด้วย ในปัจจุบันนี้ ตลาดสดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ ตั้งอยู่เลขที่ 9 ถนนพิทักษ์ ตำบลในเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีอาณาเขตติดต่อดังนี้ ทิศเหนือติดกับถนนอนุวัตร ฝั่งตรงข้ามเป็นอาคารพาณิชย์ ร้านขายทอง ร้านขายหมู และธนาคาร ฝั่งทิศตะวันออกติดกับถนนหลักเมือง ฝั่งตรงข้ามเป็นไปรษณีย์และบ้านเรือนผู้คน
มีความสุขล้น
ส่วนฝั่งทิศใต้ติดกับถนนอีสาน ฝั่งตรงข้ามนั้นเป็นวัดกลางและร้านขายของชำ ส่วนฝั่งทิศตะวันตกติดกับถนนสุนทรเทพ ฝั่งตรงข้ามเป็นอาคารพาณิชย์ ร้านสังฆภัณฑ์ ร้านขายยา ร้านขายผ้า สภาพการค้าของตลาดสดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ในปัจจุบัน ปัจจุบันนี้ ตลาดสดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์จะประกอบไปด้วยตลาดที่อยู่ต่อเนื่องกัน 3 ตลาด คือ ตลาดสดเทศบาล 1 ตลาดสดเทศบาล 2 หรือตลาดชัยพฤกษ์ และตลาดสดเทศบาล 3 หรือที่เรียกกันว่าตลาดเขียงหมูบน ซึ่งตลาดสดเทศบาลบุรีรัมย์นั้นจะมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยม ถูกล้อมรอบด้วยอาคารพาณิชย์และบ้านคนจำนวนมาก และนอกจากนี้ ตลาดสดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ยังติดต่อกับถนนสายหลักทั้ง 4 ด้านอีกด้วย ตลาดสดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์จะเริ่มเปิดทำการค้าขายตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกาเป็นต้นไป โดยที่พ่อค้าแม่ค้าจะเริ่มทยอยเข้ามาตั้งร้านเตรียมขายของ โดยสินค้าที่นำมาขายนั้นมีสินค้าต่างๆมากมายหลากหลายชนิด ซึ่งส่วนมากจะเป็นผักสด เนื้อหมู เนื้อไก่ อาหารทะเล เครื่องปรุงรสต่างๆ อาหารแห้ง รวมไปถึงเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม และสินค้าชนิดอื่นๆ และนอกจากนี้ที่ซอยทนายอานนั้นก็มีการค้าขายกันอย่างหนาแน่น โดยที่ผู้คนได้เข้ามาจับจ่ายหาซื้อสินค้ากันอย่างต่อเนื่อง จนถึงช่วงเวลา 15 นาฬิกา ตลาดจะเริ่มวาย ผู้คนมาซื้อสินค้าน้อยลง จนกระทั่งถึงเวลา 18 นาฬิกา ตลาดก็จะปิด ส่วนตลาดขายส่งผักในปัจจุบันจะเริ่มขายเมื่อเวลาประมาณ 2 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกา โดยที่พ่อค้าแม่ค้าจะนำสินค้าของตนมาวางขายที่พื้นถนนอีสาน ตรงข้ามกับวัดกลาง ส่วนการเดินทางมายังตลาดของผู้ซื้อผู้ขาย ส่วนมากแล้วจะเดินทางมาโดยรถยนต์ส่วนบุคคล หรือรถจักรยานยนต์ พ่อค้าแม่ค้าที่เข้ามาทำการค้าขายในตลาดสดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ในปัจจุบันนี้ ส่วนมากจะเป็นผู้ที่เพิ่งเข้ามาทำการค้าขายใหม่ และสินค้าที่นำมาขายในปัจจุบันจะเป็นของพ่อค้าคนกลางที่ไปรับมาจากจังหวัดนครราชสีมา และจังหวัดขอนแก่น แล้วนำมาส่งต่อให้พ่อค้าแม่ค้าในตลาดสด ได้นำไปขายต่อให้ผู้ที่มาจับจ่ายซื้อสินค้าในลำดับต่อไป แต่นอกจากนี้ยังมีพ่อค้าแม่ค้าบางส่วนที่นำรถยนต์ของตนเองไปรับสินค้ามาจากจังหวัดนครราชสีมา เพื่อที่จะนำมาขายโดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง ซึ่งผู้ที่มาซื้อสินค้าส่วนมากจะเป็นคนในพื้นที่ และเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ขายผัก ขายอาหาร และผู้คนที่อาศัยอยู่บริเวณโดยรอบตลาดสดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ นับได้ว่าในปัจจุบัน ตลาดสดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก และมีผู้คนมาจับจ่ายซื้อของในจำนวนที่ลดน้อยลง การเปลี่ยนแปลงและสาเหตุการเปลี่ยนแปลงของตลาดสดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ การเปลี่ยนแปลงของตลาดสดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์จากสภาพการค้าของตลาดสดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์จากอดีตจนถึงปัจจุบัน จะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงดังต่อไปนี้ 1 คือตัวตลาด ในปัจจุบันนี้ ตลาดสดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์มีโครงสร้างหลังคาเหล็กและคอนกรีต ซึ่งมีความแข็งแรงทนทาน มีการจัดทำท่อระบายน้ำ เพื่อเป็นการรักษาความสะอาด และตัวตลาดมีขนาดใหญ่โตและกว้างขวางกว่าแต่ก่อน 2. การมีถนนสายหลักล้อมรอบตัวตลาดสดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ทั้ง 4 ด้าน ทำให้มีพ่อค้าและแม่ค้านำสินค้ามาขายยังตลาดสดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์เป็นจำนวนมาก และการนำสินค้ามาขายยังตลาดสดก็มีความสะดวกสบายมากกว่าในอดีต มีผู้คนเข้ามาทำการค้าขาย และนอกจากนั้นได้มาตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนเป็นหลักแหล่งอยู่ในบริเวณนี้ จนทำให้บริเวณนี้มีอาคารพาณิชย์อยู่ล้อมรอบตลาดสด จนกลายเป็นชุมชนขนาดใหญ่ และเป็นแหล่งเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดบุรีรัมย์อีกด้วย 3. การมีตลาดเกิดขึ้นใหม่เป็นจำนวนมากในบริเวณจังหวัดบุรีรัมย์ เช่น ตลาดขายส่งที่ไนท์บาซ่า ตลาดนัดคลองถมหนองแปบ ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งรวมสินค้าชนิดต่างๆ จากพ่อค้าแม่ค้าที่อาศัยอยู่บริเวณโดยรอบเขตเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ ตลาดเช้าชุมชนหน้าโรงพยาบาลบุรีรัมย์ ที่มีสินค้าประเภทอาหารสดให้ได้เลือกซื้อกันอย่างมากมาย
ในปัจจุบันคือเมืองบุรีรัมย์ความหมายลือเรื่อง
และตลาดนัดคลองถมบ้านหม้อ ซึ่งมีสินค้าประเภทอุปโภคและบริโภคต่างๆ มากมาย
เราทุกเผ่าพันธุ์สร้างสรรค์สังคม ความสมานฉันท์
ทั้งนี้ จากการที่มีตลาดเกิดขึ้นใหม่เป็นจำนวนมาก ส่งผลให้ตลาดสดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ในปัจจุบัน มีผู้คนเข้ามาจับจ่ายหาซื้อสินค้าในจำนวนที่ลดน้อยลง และส่งผลให้ตลาดสดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ได้เปลี่ยนช่วงเวลาในการค้าขาย ผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของตลาดสดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ จากการเปลี่ยนแปลงของตลาดสดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์จะส่งผลกระทบดังต่อไปนี้ 1. การที่มีตลาดสดเกิดขึ้น จะส่งผลเสียต่อสภาพแวดล้อมต่างๆ มากมาย เช่น การเกิดน้ำเน่าเสีย และมีขยะส่งกลิ่นเหม็น เสียงรบกวนจากรถยนต์ชนิดต่างๆ และเสียงผู้คนที่อาศัยอยู่ในบริเวณรอบๆ 2. พ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ทำการค้าขายได้น้อยลง และยังรวมไปถึงผู้ที่ประกอบอาชีพด้านการบริการต่างๆ เช่น อาชีพขับรถซาเล้งรับส่งผักและสินค้า อาชีพสามล้อถีบ วินมอเตอร์ไซค์ เป็นต้น จะเห็นได้ว่าในปัจจุบันตลาดสดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์มีความเปลี่ยนแปลงไปจากในอดีตเป็นอย่างมาก และในอนาคตก็ไม่รู้ว่าตลาดสดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์นั้นจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใด ดังนั้น ชาวบุรีรัมย์ทุกคนจึงต้องให้ความสำคัญและเห็นคุณค่าของตลาดสด ให้ตลาดสดบุรีรัมย์ได้อยู่ควบคู่ไปกับจังหวัดบุรีรัมย์ตลอดไป
ไมตรีรักสามัคคีมีความสุขล้น คืนความสุขแก่คนในชาติอย่างยั่งยืนบุรีรัมย์สันติสุข ลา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  ลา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  ลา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